โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาสอนใช้แอปพลิเคชัน De Wu กันนะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันสีดำตัวนี้นะคะ De Wu นะคะ กดเข้าไปเลย โอเค ให้เราไปที่หน้านี้นะคะ ไปที่หน้าที่สองที่เป็นตัวรูปของกระเป๋าช้อปปิ้งของเราอันนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะเจอเป็นหน้าตาของของที่เราจะซื้อนะคะ อัน display ของของแอปมันก็จะดูหรูดูแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ มันก็จะดูแหละเนี่ยมีความเป็นแบบเออแพงขึ้นมาหน่อย แล้วก็โฆษณาน้อยหน่อย ก็วิธีการ search นะคะ ก็เข้าไปเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนแอปทั่วๆไป แล้วก็สามารถ search ของได้เลยนะคะ อย่างเช่นเรา search คำว่า coffee นะคะ ก็มี coffee ให้เลือกต่างๆ นานาทั้งหลายเหล่านี้นะคะ โดยที่ราคาของสินค้าในแอปพลิเคชันนี้มันจะสูงกว่า Taobao กับ Pin duo duo ขึ้นมาแบบนิดนึงประมาณ ประมาณ สิบ หยวนได้ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสั่งของแบบธรรมดาทั่วไปอย่างเช่นแบบแค่กาแฟเนี่ย ก็ก็สั่ง Taobao หรือ Pin duo duo ก็ได้นะคะไม่ต้องมาสั่ง ไม่ต้องมาสั่งที่แอปนี้สำหรับแอปนี้ที่แบบที่แนะนำให้สั่งก็คือพวกแบบของแบรนด์เนมอย่างเช่นนี่อะนี่ วาย เอส แอล ก็คือของแบรนด์เนม ของที่แบบที่มีแบรนด์แล้วเราเราเราต้องการว่าว่ามันเป็นของจริงจริงอะก็มาสั่งที่แอปนี้ได้ เพราะว่าเขาการันตีว่ามันเป็นของจริงนะคะอืมก็นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าเกิดว่าจะสั่งเป็นแบบพวกน้ำหอมกระเป๋าของแบรนด์เนมอย่างเช่นรองเท้าส้นสูง หรือว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบ เขาก็จะการันตีว่าเป็นของแท้แน่นอน อย่างเช่นเราจะสั่งน้ำหอมก็คือนี่ นี่ ซึ่งเขาการันตีว่ามันเป็นของจริงของ Luxury นะครับผมค่ะก็เวลาที่เรากดลงมานะคะแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็จะเจอเป็นหน้าร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบหน้าร้าน Official Store ของเขานะคะ ของแบรนด์นี้นะคริโชอ่านไม่อ่านอ่านออกเสียงไม่ออก โอเค แต่ว่ายี่ห้อนี้ก็คือดีมากครับผมแล้วก็กดเข้ามาแล้วก็เจอสินค้าต่างๆ ที่เป็นตัวของแบรนด์ Official ของเขาเองนะคะ ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้สำหรับของที่เป็นของพรีเมียมเล็กน้อยครับผม โอเค นี่นะคะตัวของวอก็คือตัวเรานะคะ เป็น Account ของเราแล้วก็มาจะเจอเป็นหน้านี้นะคะ แล้วก็อันนี้รูปหัวใจหัวเย่าก็คือฉันแบบเรากดหัวใจไว้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นสิ่งที่เรากดไว้ทั้งหลาย <laughs> เหล่านี้นะคะผมนี่แล้วเขาจะมีนี่ด้วยนะเห็นราคาด้วยนะ อย่างเช่นเรากดใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหม แล้วเนี่ยเวลาที่ราคามันลดอันนี้ลดไป สิบสามหยวนนะคะ เขาก็จะเขียนไว้ให้ดู แล้วก็นี้ราคาขึ้นมา ยี่สิบสองหยวน นี่ นี่เห็นไหมเรากดน้ำหอมไว้เนี่ยหู แต่ว่าเราจำราคาก่อนหน้านี้ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันตุกติกหรือเปล่า โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองสั่งของให้ดูเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราแบบตั้งใจว่าจะสั่งอยู่แล้วนะคะโอเคเราก็จะสั่งคู่นี้ เวลาที่เรากดสั่งนะคะ เออเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะคะ เป็นตรงนี้ เป็นตรงเนี้ย เราสามารถกดเข้ามาดูแล้วก็กด เออแคปหน้าจอไปแปลได้นะทุกคน ก็คือหลักๆก็คือไอ้ seven day เนี่ย เลขเลขเจ็ด เออ seven แล้วก็เทียนเนี่ยจำตัวนี้ไว้นะคะ ภายใน เจ็ด วันนะสามารถคืนของได้โดยแบบ no reason เลยก็แค่แบบมาดูของแล้วไม่ชอบสามารถคืนได้เลยนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเป็นสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้นะ หมายถึงว่าเป็นเขา offer สำหรับ product นั้นๆนะคะแต่แต่ละร้านค้านะคะ มาก นี่เสร็จแล้วพอสั่งแล้วเขาก็จะมีการ์ดมาให้อย่างนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เป็นแบบเพื่อไม่รู้เหมือนกัน เหมือนแบบเขาให้โชว์ว่าเราได้ซื้ออันนี้แล้วเราจะโชว์สังคมทำไมว่าเราซื้ออันนี้วะเอาเถอะทุกคน เวลาที่เราสั่งไปแล้วนะ แล้วก็เราสามารถเข้ามาเช็คของของเรานะคะ ในรูปของตัวเป็นตัวกล่องตัวนี้นะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะคะพอกดเข้าไปปุ๊บนี่เราก็จะเจอของของเรานะคะ รองเท้าของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่รองเท้าอีกทีหนึ่งนะปุ๊บเรากดเข้าไปอีกทีหนึ่งนี่ เราก็จะเจอนะคะเป็นตัวของ process นะว่าของตอนนี้ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ